นิชา หญิงสาววัย 29 ปี เป็นครีเอทีฟสาวประจำบริษัทโฆษณาชื่อดังใจกลางกรุงเทพ เธอมีใบหน้าธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ดวงตาเหนื่อยล้า แต่ไม่เคยยอมแพ้ ด้วยความมุ่งมั่น เธอทำงานหนักทุกวัน ฝันจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมให้ได้ภายในปีนั้น แม้จะเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้เคร่งศาสนา แต่นิชากลับเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะเจ้าแม่ศาลตะเคียนที่ตั้งอยู่ริมคลองหลังวัดเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ที่เธอบังเอิญผ่าน และรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงดูดให้เธอเข้าไปไหว้ วันนั้นเธอบนเลยด้วยเสียงกระซิบว่า ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่งในปีนี้ หนูจะกลับมาไหว้ท่าน พร้อมพวงมาลัย ชุดไทยจำลอง น้ำอบ และของหวาน3อย่าง ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน เจ้านายก็เรียกเธอเข้าห้อง และมอบหมายตำแหน่งใหม่ให้โดยไม่คาดคิด ทุกอย่างเป็นจริงดั่งคำขอ เธอทั้งดีใจและตั้งใจจะกลับไปแก้บนทันที แต่เพราะงานเข้ามาอย่างหนัก ตารางชีวิตที่แน่นขนาดทำให้เธอผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ รอให้ว่างก่อนเถิบ ค่อยไปทีเดียวแบบเต็มที่ คือคำที่เธอบอกตัวเองเสมอ แต่แล้วเวลาผ่านไป1 ปี วันพระขึ้น 15 ค่ำเวียนมาถึงอีกครั้ง เธอยังคงอยู่ในออฟฟิศจนเที่ยงคืน และใครบางคนที่รอเธออยู่ที่ศาลเริ่มหมดความอดทนแล้ว เสียงลิฟต์ดังติ้ง ก่อนที่ประตูจะเปิดออกอย่างเชื่องช้า นิชาเดินลากเท้าออกมาด้วยร่างกายที่แทบไม่รับน้ำหนัก ดวงตาเธอแดงก่ำ ร่องรอยใต้ตาคล้ำชัด เพราะการนอนไม่เต็มอิ่มหลายคืนติด เสื้อเชิ้ตสีขาวยับยุยี่ ติดคราบกาแฟจากเช้านี้ ส่วนกระเป๋าสะพายแทบหลุดจากไหล่ เพราะเธอไร้เรี่ยวแรงจะประคองมัน ประตูห้องหมายเลข 1208 ปิดลงอย่างแผ่วเบา นิชาทิ้งตัวลงบนเตียงทันที โดยไม่แม้จะถอดรองเท้า เธอหายใจแรงก่อนจะค่อยๆหลับตาลง ทั้งที่ยังใส่คอนแทคเลนส์ เสื้อเชิ้ตทำงาน และมีกระเป๋าวางพาดอยู่ข้างตัว ภายในห้องเงียบสงัด แสงไฟจากหน้าต่างลอดผ่านม่านเข้ามาบางเบา เสียงนาฬิกาบนผนังเดินเป็นจังหวะ เที่ยงคืน 14 นาที วันนี้ตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันพระใหญ่ วันเดียวกับที่เมื่อปีที่แล้ว เธอยืนพนมมือขอบนอะไรบางอย่างไว้ใต้ต้นตะเคียน แต่คืนนี้เธอไม่แม้จะระลึกถึงมันเลย เพราะสมองของเธอเต็มไปด้วยความเครียด งานและความเหนื่อยล้า จนหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุดไปเสียสนิท ภายนอกหน้าต่าง ลมกลางคืนพัดใบไม้ไหว เงาต้นไม้ทอดตัวแนบกำแพง เหมือนมือของใครบางคน ที่กำลังยื่นเข้ามาอย่างช้าๆ เงียบและแน่วแน่ ในความฝันทุกอย่างมืดสนิท ก่อนจะค่อยๆ ปรากฏภาพของป่าทึบ ต้นไม้สูงฉลูด แผ่กิ่งก้านปกคลุมหัว ราวกับหลังคาแห่งความมืด พื้นดินชื้นแฉะ กลิ่นอับเก่า เหมือนใบไม้เน่า ผสมกับคาวเลือดบางเบา ลอยแตะจมูก นิชายืนอยู่กลางป่านั้นด้วยเสื้อผ้าชุดทำงานที่เปื้อนดิน รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แต่ไม่นาน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น เสียงผู้หญิงหลายเสียงซ้อนทับกัน รัวเร็วเหมือนบทสวด คืนแล้วนะ คืนของกู คืนของกู เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ นิชาพยายามหมุนตัวมองไปรอบทิศ แต่ทุกมุมมีเพียงความมืดและเงาไหวๆ อยู่ๆ กลิ่นไม้เก่าและควันธูปแรงจัดก็ลอยเข้ามา พร้อมเงาของบางอย่างที่เคลื่อนตัวผ่านหลังพุ่มไม้ จู่ๆ หญิงชราร่างผอมเกร็ง ผิวดำคล้ำเหมือนถูกเผา ผมยาวพันกันเป็นกระจุกก็ปรากฏขึ้น เธอสวมเสื้อผ้าเก่าเหมือนผ้าถุงเปื้อนโคลน ตาโปนแดงไร้แวว ชี้ตรงมาทางนิชา แล้วคำรามเสียงต่ำ ลืมกูเหรอ ลืมกูเหรอ ไม่ทันที่นิชาจะก้าวถอย หญิงชราก็โผล่เข้ามาใกล้ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ มือกร้านแห้งเหี่ยว ตะปบที่แขนขวา แล้วบิดอย่างแรง กรอบ เสียงกระดูกหักดังลั่น พร้อมความเจ็บปวดแสบแปลบที่แล่นพล่านไปทั้งแขน นิชากรีดร้องสุดเสียง น้ำตาไหลพราก หัวใจแทบหยุดเต้น แต่นั่นยังไม่จบ หญิงชราโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาแดงฉานจ้องทะลุเข้าไปถึงขั้วหัวใจ เธอกระซิบเบาๆอย่างเยือกเย็น ถึงไม่ตื่น มึงก็ต้องจำ นิชาหายใจแรง พยายามขยับตัว แต่ทำไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่า นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น หลังจากฝันเห็นหญิงชราปีศาจบิดแขน นิชาก็ตื่นขึ้นมาชั่วครู่ แต่ไม่ทันลืมตา เธอก็เหมือนถูกดูดกลับเข้าสู่ห้วงฝันอีกครั้ง ที่เดิม ป่าเดิม แต่ตอนนี้เงามืดเคลื่อนไหวรอบตัวรวดเร็วขึ้น ราวกับทุกสิ่งกำลังไล่ล่า เธอกลัวจนตัวสั่น แต่จู่ๆสติก็แล่นวาบขึ้นมา นี่มันฝัน แค่ฝัน ต้องตื่น ต้องตื่น เธอทุบแก้มตัวเองแรงๆ ตะโกนซ้ำๆ นิชา ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาพฝันกลับคมชัดขึ้นกว่าเดิม เสียงลมหวีดหวิว กลายเป็นเสียงครางต่ำๆ เหมือนบางอย่างกำลังคลานผ่านใบไม้หลังเธอไปมา เธอเริ่มวิ่ง วิ่งสุดแรงไปตามทางในป่า เสียงฝีเท้าตามมาติดๆ หนักแน่น ดัง ตุบ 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 ราวกับมีใครย่ำเท้าด้วยความแค้นตามมาทุกก้าว แต่ไม่ว่านิชาจะวิ่งเร็วแค่ไหน เสียงนั้นก็ไม่ห่างออกเลย จู่ๆ ชัวะ เสียงเนื้อฉีกกึกก้อง ความรู้สึกเย็นเฉียบพุ่งแทรกกลางท้อง นิชาทรุดลงกับพื้น พร้อมเสียงหอบหายใจขาดห้วง เธอก้มมองและเห็น มีดโบราณเล่มใหญ่ปักอยู่ที่หน้าท้องเธอ ลึกจนถึงด้าม เลือดสดๆ ไหลทะลักออกมากองบนพื้นดิน ราวกับน้ำแดงราดโคลน ความเจ็บพุ่งทะลุร่างจนเธอแทบช็อก ไม่จริง นี่ฝัน นี่แค่ฝัน เธอตะโกนอีกครั้ง เสียงสั่นพร่า น้ำตาไหลพราก แต่ทุกความรู้สึก ความเจ็บ ความเย็น กลิ่นคาวเลือด มันจริงเกินไป ลมหายใจเธอเริ่มแผ่ว สายตามืดลง ก่อนที่สติจะดับ เธอได้ยินเสียงกระซิบเย็นเยียๆใกล้หู ความเจ็บนี่คือคำเตือน มึงยังไม่สำนึก นิชาสะดุ้งตื่น ลมหายใจขาดห้วง เสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ มือเธอกุมท้องแน่น ทั้งที่ไม่มีแผล แต่ความรู้สึกเจ็บยังติดอยู่ลึกในร่างกาย และเธอเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า เธอฝัน หรือเธอไปจริงๆ นิชาทรุดลงกับพื้นป่าชื้นแฉะ มือสั่นเทา กุมท้องที่มีมีดปักลึกอยู่กลางร่าง ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่างกาย จนเธอแทบหายใจไม่ออก เลือดสีแดงเข้มไหลทะลักเปื้อนพื้นดิน กลิ่นคาวคละคลุ้ง กลายเป็นภาพหลอนที่เกินกว่าจะเรียกว่าฝันร้าย เสียงฝีเท้าช้าๆ ก้าวเข้ามาใกล้ เงาร่างของหญิงชราในชุดดำ ผิวดำคล้ำแห้งกรัง ผมขาวยาวลากพื้น ค่อยๆ โน้มตัวลงมาชิดใบหน้าของเธอ ลมหายใจเย็นเฉียบเหมือนลมห้วงนรกพัดวูบผ่านแก้มเธอ เสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยแรงแค้นดังขึ้นข้างหู ลืมข้าใช่ไหม ลืมคำสัญญา ริมฝีปากของหญิงชราแสะยิ้ม เผยฟันสีเหลืองหักครึ่ง ในดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นและผิดหวัง นิชาพยายามจะพูด พยายามขอโทษ แต่เสียงของเธอไม่ออก เหมือนลมหายใจสุดท้ายกำลังจะหลุดลอยไป เธอหอบหายใจถี่ ภาพตรงหน้าพร่าเลือน โลกกำลังมืดลง เสียงหัวเราะเย็นเยียบของหญิงชรายังดังสะท้อนในหัว มึงไม่รักษาสัจจะก็ต้องชดใช้ นิชาค่อยๆหลับตาลงในฝัน ร่างเธอนิ่งสนิทไม่มีแม้แต่ลมหายใจ และในจังหวะที่เธอตายในฝันนั่นเอง เธอสะดุ้งตื่น เธอกรีดร้องเสียงดัง ร่างกายชุ่มเหงื่อจนเปียกชุ่ม ใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ดวงตาเบิกโพลงขณะกุมท้องของตัวเองแน่น แม้ไม่มีแผลไม่มีเลือด แต่ความรู้สึกเหมือนโดนแทง ยังค้างคาในทุกขุมขน เธอนั่งนิ่งอยู่กลางเตียงอยู่นาน น้ำตาไหลอาบแก้ม นิชาเริ่มรู้แล้วว่า มันไม่ใช่แค่ฝัน แต่คือคำเตือนจากสิ่งที่เธอลืม
นิชาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงหายใจตัวเองดังลั่นในความเงียบ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านแม้จะอยู่ใต้ผ้าห่ม น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เพราะความรู้สึกจริงที่ติดมากับฝันนั้นยังไม่หายไป เธอยกแขนขวาขึ้นมากุมด้วยความเจ็บ มันแสบและตึง เมื่อเปิดไฟและเดินไปหน้ากระจก ร่างในกระจกทำให้เธอแทบทรุด ที่ต้นแขนขวามีรอยช้ำเขียวคล้ำเป็นรูปนิ้วมือ เหมือนมีใครบีบแรงจนผิวจมลึกไปถึงกระดูก รอยนั้นเหมือนของคนสูงวัย ผิวหนังแห้งเหี่ยวย่น ราวกับไม่ใช่มือของมนุษย์ทั่วไป เธอยืนอึ้ง ตัวแข็ง ปากสั่นไม่สามารถเปล่งเสียงได้ มือสั่นเทา คว้ามือถือมากดดูปฏิทิน เธอกวาดสายตาลงมา จนเจอคำที่เหมือนมีไฟแลบวาบในหัว วันพระขึ้น15ค่ำวันเดียวกันกับที่เธอเคยไปบนเจ้าแม่ศาลตะเคียนไว้เมื่อปีก่อน วันที่เธอสาบานว่าจะกลับไปแก้บนหากได้เลื่อนตำแหน่ง ซึ่งมันก็เป็นจริง แต่เธอกลับลืมสนิท เหมือนคำสัญญาไม่เคยเกิดขึ้น เธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้น มือปิดปาก กลั้นเสียงสะอื้น ความกลัวไหลทะลักเข้ามาเต็มหัวใจ เสียงในฝันยังคงดังก้อง ลืมข้าใช่ไหม ลืมคำสัญญา นิชาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนไม่ได้ต้องการแค่เตือน แต่มาทวงสัญญาที่เธอผิดนัด
เช้าวันนั้น ทันทีที่แสงแรกของดวงอาทิตย์ส่องลอดม่านหน้าต่าง นิชาเรียบคว้ากระเป๋า สวมเสื้อคลุม ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยเหมือนเคย เธอนั่งรถแท็กซี่ตรงไปยังวัดประจำที่ครอบครัวเคยนับถือมาแต่เด็ก โดยไม่แม้แต่จะแวะกินข้าวเช้า พอถึงวัด เธอเดินเร็วเหมือนคนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง มือทั้งสองประสานแน่น พนมสั่นตรงหน้าพระพุทธรูป เสียงเธอสั่นเครือแทบฟังไม่เป็นคำ ขณะกรวดน้ำ ขอขมา ขอให้อโหสิกรรม หลังก้มกราบ เธอเดินไปหาพระอาจารย์รูปหนึ่งที่นั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพ หลวงพ่อคะ หนูฝันร้ายมาก เจ็บจริง ตายจริงในฝัน หนูรู้สึกเหมือนมีอะไรจะเอาชีวิตหนูจริงๆ เธอเล่าทุกอย่าง ทั้งภาพในฝัน ทั้งรอยช้ำ ทั้งความรู้สึกเหมือนตายจริงๆ หลวงพ่อเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาท่านนิ่งสงบ แต่แฝงแววจริงจัง โยมที่เคยบนไว้กับเจ้าที่เจ้าทาง ยังไม่ได้ไปแก้บนใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ นิชานิ่งค้าง ริมฝีปากสั่น ไม่สามารถตอบอะไรได้ในทันที แล้วภาพทุกอย่างก็ไหลย้อนกลับมาศาลเจ้าแม่ตะเคียนใต้ต้นตะเคียนใหญ่ที่เธอไปบนไว้ตอนเจ้านายจะเลื่อนตำแหน่ง คำพูดของเธอที่เปล่งเสียงขณะพนมมือแน่น ถ้าได้เลื่อนขอให้สมหวังแล้วจะกลับมาแก้บน เธอลืมสนิท ไม่ได้แค่เลื่อนผ่าน แต่ลืมจริงๆ เหมือนไม่เคยมีคำสัญญาใดเกิดขึ้น หลวงพ่อ หนูลืมไปเลย หนูไม่เคยกลับไปเลยค่ะ เสียงเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆ เจ้าที่เจ้าทางบางที่แรงไม่ได้โหดร้าย แต่ศรัทธาเขามาจากคำพูดที่โยมให้ไว้ ถ้าให้แล้วไม่รักษา เขาจะถือว่าผิดสัตย์ หนูจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนูจะกลับไปไหว้ไปแก้บนทุกอย่างที่พูดไว้ เธอพนมมือแน่น รู้แล้วว่าฝันเมื่อคืนไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า ไม่ใช่จินตนาการของจิตใต้สำนึก แต่เป็นการเตือนจากสิ่งที่เธอลืมไปว่าเคยศรัทธา
เธอเดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถตู้ โดยมีถุงพวงมาลัย ชุดไทยจำลอง น้ำอบ และของหวาน3อย่างที่เคยสัญญาไว้แน่นในมือ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนตั้งอยู่ริมคลองหลังวัดเล็กๆ เพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงนกป่าร้องไกลๆ เมื่อก้าวถึงหน้าศาล เธอเหมือนกลับไปเป็นผู้หญิงคนนั้นเมื่อปีก่อน คนที่มีความหวังเต็มหัวใจ แต่วันนี้กลับเป็นผู้หญิงที่แบกความรู้สึกผิดไว้เต็มอก เธอค่อยๆวางของลงหน้าศาล จัดให้เรียบร้อย สวมชุดไทยจำลองลงบนหุ่นไม้เล็กๆ ที่ตั้งไว้ จุดธูปด้วยมือที่สั่นก่อนจะก้มลงกราบ เสียงเธอสั่นเทาเหมือนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เจ้าแม่เจ้าข้า หนูขอโทษ หนูลืมจริงๆ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูดีใจมากที่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่หนูมัวแต่วุ่นวาย หนูผิดเอง หนูกลับมาแล้วนะคะ หนูมาแก้บนตามสัญญา น้ำตาหยดลงบนพื้นดิน เธอกราบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนอยากให้พื้นศาลสัมผัสความรู้สึกผิดทุกอนูใจ
แล้วทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดวูบเข้ามา เย็นจนขนลุกยิ่งกว่าแอร์ห้องประชุมตอนประชุมใหญ่ ตามมาด้วยกลิ่นดอกไม้หอมแรงขึ้นทันที ไม่ใช่กลิ่นจากพวงมาลัยที่เธอถือมา แต่เป็นกลิ่นหอมโบราณของดอกไม้ไทยที่เธอไม่รู้จัก หอมเหมือนกลิ่นจากยุคที่เธอไม่เคยมีชีวิตอยู่ หอมจนจุกอก เธอหยุดนิ่ง หายใจเบา กลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีเงาปรากฏ ไม่มีใครมากระซิบ แต่ในใจเธอรู้สึกชัดเจนว่า ใครบางคนให้อภัยแล้ว เหมือนบางอย่างได้ปลดปล่อยเธอจากคำสัญญาที่เธอลืม เหมือนความแค้น ความผิดหวังที่ตามหลอกหลอนคืนแล้วคืนเล่า ค่อยๆสลายไปกับกลิ่นหอมและสายลม เธอก้มกราบอีกครั้ง คราวนี้ด้วยน้ำตาแห่งความโล่งใจ ไม่ใช่ความกลัว และเมื่อเธอหันหลังกลับ เธอเหมือนรู้สึกว่ามีเงาบางอย่างยืนอยู่ริมต้นตะเคียน แต่พอหันไปดูอีกที กลับไม่มีอะไร เหลือเพียงสายลมที่พัดเบาๆ กับแสงแดดที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาอุ่นๆ
นิชาขึ้นรถกลับด้วยความโล่งใจ ความเหนื่อยที่สะสมมาหลายวันเหมือนจะเบาบางลง หัวใจเธอสงบขึ้น เธอแอบยิ้มบางๆ ขณะมองออกไปนอกหน้าต่าง รถตู้ค่อยๆ แล่นผ่านแนวป่าที่เธอเพิ่งเดินออกมา เมื่อถึงแยกใหญ่ ถนนว่างเปล่า คนขับหยุดให้เธอลงใกล้คอนโด เธอกล่าวขอบคุณและโบกมือลาเล็กน้อย ก่อนจะเดินขึ้นห้อง ทุกอย่างดูจะปกติ จนกระทั่งเธอหยิบมือถือขึ้นมาจะถ่ายรูปพวงมาลัยที่เหลือไว้เป็นที่ระลึก เธอเปิดกล้องหน้าตัวเองแล้วก็ต้องชะงัก บนกระจกหน้าต่างบานหลังสุดในห้องของเธอ มีรอยฝ่ามือสีคล้ำซีด เหมือนรอยมือคนแก่ปรากฏอยู่ชัดเจน สูงในระดับที่ไม่มีใครในห้องนี้เอื้อมไปแตะได้ เว้นเสียแต่ว่าจะมาจากด้านในมาก่อน นิชาเดินเข้าไปใกล้ รอยมือเย็นเฉียบเมื่อสัมผัส ไม่ใช่รอยจากฝุ่น แต่เหมือนถูกทิ้งไว้ด้วยน้ำเย็นเยียบ ราวกับรอยมือเปียก หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลาย แล้วหันหลังให้กระจก เดินไปปิดม่าน และในคืนนั้น เมื่อเธอนอนหลับตา ภาพสุดท้ายก่อนความฝันจะครอบงำเธออีกครั้ง คือใบหน้าของหญิงชราในฝัน หญิงแก่คนนั้นยิ้มบางๆให้เธอ ใบหน้าไม่ดุดันเหมือนก่อน ก่อนจะกระซิบแผ่นเบา ราวกับสายลมรอดผ่านรูหู
คราวหน้าอย่าลืมอีกนะลูก เธอสะดุ้งตื่นในตอนเช้า ไม่พบฝันร้าย ไม่พบรอยใหม่ แต่รอยมือบนกระจกยังอยู่เหมือนเดิม แม้จะได้รับการให้อภัย แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเฝ้าดูอยู่เงียบๆ เพื่อเตือนว่าคำบนไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ทุกอย่างมีผล มีค่า และต้องรักษาสัจจะอย่างจริงใจ